คืนฝนพรำ เรื่องนี้เล่าโดยคุณลิน ผ่านทาง The Shock เรื่องมันมีอยู่ว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าย่านจรัญสนิทวงศ์ ตอนนั้นขณะที่คุณรินกำลังตั้งท้องแก่ ก็ได้ย้ายออกจากคอนโด ออกมาอยู่บ้านเช่ากับแฟน ซึ่งใกล้ที่ทำงาน อยู่ในซอยเล็กๆ ไม่ลึกมาก ซึ่งในซอยซอยนี้มีบ้านอยู่ในซอยทั้งหมด3หลัง บ้านเช่าของคุณรินถือว่าสะดวกสบาย มีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการอยู่เป็นครอบครัว วันแรกที่ย้ายของเข้าบ้าน ก็มีคนที่ช่วยย้าย ได้กล่าวทักขึ้นมาว่า ทำไมไม่เอาพระเข้าบ้านก่อน คุณรินซึ่งไม่มีความรู้ด้านนี้ จึงไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็มีการจุดธูป9ดอก เพื่อที่จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวันที่2หลังจากย้าย คืนแรก คุณรินก็ฝันเห็นผู้หญิงมายืนอยู่หน้าบ้านเช่า คืนต่อมาก็ฝันเหมือนเดิมอีก จึงเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง แฟนก็เล่าเหมือนกันว่าฝัน เช้าวันรุ่งขึ้นจึงได้พากันไปทำบุญ แต่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไร สิ่งที่คุณรินแปลกใจก็คือ ระหว่างที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่า ลูกในท้องคุณรินจะทำการดิ้นแรงมาก ซึ่งผิดไปจากตอนที่อยู่คอนโด เมื่อผ่านไปสักระยะ แฟนคุณรินก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัด จึงมอบสร้อยพร้อมพระให้คุณรินใส่ไว้ตลอดเวลา และกำชับให้ห้ามถอด มีวันหนึ่ง สร้อยพระของคุณรินเกิดน้ำเข้า คุณรินจึงนำพระไปให้ลุงดู และไม่ได้นำกลับมาที่บ้านด้วย เมื่อก้าวเท้าเข้าบ้าน ลูกในท้องก็ดิ้นอย่างแรง ซึ่งปกติแล้ว ลูกของคุณรินจะดิ้นหลังทานข้าว แต่กลับเป็นว่า ลูกดิ้นแรงเมื่อคุณรินเดินอยู่ในบ้าน แล้วก็ทำให้คุณรินรู้สึกเหนื่อย เพลีย ใจเต้นแรง หลังจากนั้นคุณรินก็โทรคุยกับแม่ แม่ก็ทักมาถามว่าอยู่กับใคร ทำไมจึงเสียงดังจัง คุณรินตอบไปว่าไม่มีอะไร แม่จึงเล่าว่าให้ดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าเกิดฝันไม่ดีเกี่ยวกับคุณริน ต่อมาคุณรินก็โทรไปให้วินที่หน้าปากซอยที่รู้จักกันออกมารับเพื่อที่จะออกไปข้างนอก อยู่ดีๆวินก็เอ่ยทักขึ้นมาว่า แฟนไม่อยู่แต่ยังดีที่มีน้องสาวมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ทำให้คุณรินรู้สึกใจสั่น จึงบอกไปว่าอยู่คนเดียว พอตกกลางคืนได้เวลานอน เริ่มมีลมฝนมา คุณรินมองไปที่กำแพง เหมือนกับมีอะไรมาทาบบังแสงไฟอยู่ คล้ายๆเป็นรูปเงาคน จึงพยายามข่มตานอน แต่กลับรู้สึกเหมือนมีคนเดินรอบเตียง ลงส้นเท้าหนักๆ ทำให้คุณรินรู้สึกหวาดผวาตลอด เมื่อคุณรินเหลือบไปมองที่หน้าต่างที่ปิดไว้ เห็นผ้าม่านเคลื่อนไปมา หลังจากที่คุณรินนอนทนมานานจึงเกิดสติหลุด รีบลุกไปที่ประตูเพื่อจะออกไปจากจุดนี้ จู่ๆก็เกิดไฟดับขึ้นมาทันที ทำให้คุณรินร่วงลงจากบันได หลังกระแทกขั้นบันได แต่ก็ยังพยายามคลานไปหยิบมือถือ เพื่อจะโทรขอความช่วยเหลือ เมื่อคุณรินโทรหาแฟน ก็โทรไม่ติด โทรหาแม่ ก็โทรไม่ติด แต่ดันโทรไปติดที่เพื่อน เพื่อนคุณรินจึงโทรตามรถพยาบาลมาให้ ระหว่างที่คุณรินนั่งกองอยู่ข้างบันไดนั้น ก็ยังมีเสียงเดินรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ตึกตึก ตึก ตึก สลับกับเสียงฝนตกหนัก เมื่อรถพยาบาลมาถึง เสียงนั้นก็หายไป เจ้าหน้าที่ก็พังประตูเข้ามา พร้อมกับน้ำคร่ำของคุณรินที่ไหลออกมา เจ้าหน้าที่เข้ามาอุ้มคุณริน และก็ทักว่า ทำไมน้องสาวไม่เปิดประตูให้ครับ แล้วทำไมเขาไม่เข้ามาช่วยประคอง ทำไมถึงปล่อยให้คุณนั่งกองอยู่ตรงนี้ คุณรินซึ่งเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ไม่ได้ตอบอะไร เหตุการณ์นี้ทำให้คุณรินคลอดก่อนกำหนด แต่ลูกก็ปลอดภัยดี เมื่อแฟนกลับมา เรื่องราวต่างๆก็จึงกระจ่าง เมื่อมีพระมาบอกว่า เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง แฟนจึงยอมรับว่าเคยพาแฟนเก่าไปทำแท้ง กรรมจึงตกมาที่ลูก ปัจจุบันลูกของคุณรินแข็งแรงดี คุณรินและแฟนย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว